หืมเอาพี่น้องหืมไม่หยังล่ะ
หึ
เอาไม่หยัง
เอาเอาไม่ยังหันคือลมลอยลอย
อยากบอกอยาก
หืม
หึหึ
บอก
ยับ
หืม
อยากบอก
เอา โอ
เอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
้
ตั้งแต่หิว
มาแล้ว
เอา
เก้าอี้นี่เป็นหยัง
โอ้
โอ้
เอามาแล้วมาแล้วพี่น้องเป็นได้ไหน
เอามาตาใสมาตาใส
งวดนี้อยากบอกพี่น้อง
หืม
เออ
อยากบอกไหน
ป้าตัวขั้นเฉียวไหล
เก้าอี้หากล้อง
โอ
เออ้ เอาเอาเป็นได้ไหนบอก
อืม
เอฟ ซี รูปบาทนี่
โอ
เออเออ
เป็นได้ไหนงวด้นี้ที่เป็นได้ไหนที่จัง
ย บ่เคยฝันครับวันนี้ใช่พี่น้อง
เอาเป็นยังไงคือว่าบ่เคยฝันคัก
ที่
ตองวัดบ่ขึ้นนี่
อืม
วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งนี่บ่
หมูเรียกออกเขาก็หมูออกหมู่บ้านบอกว่านี่
โอ้สิบหกกันยาเนี่ยหัวต้องออกไป
อืม เอ๊ะ
แมน
โอ้หกสี่หกกับอ่า ห้าแปดล่ะ
แมน
ออกไปว่านนี่
แมน
อืม
ต้องงวดเลยตีอยู่นี่
เขาจะว่าหมาขี่รถ
เฮ้ย
หือ
เป็นจังไดค่อย
ศูนย์เนี่ยเขาเจ้านี่แหละเขาจะว่าหมาขี่รถเขาจะว่า
ดิ ด
โพดิโพดสิตี
ทะเบียนรถขั้นของผมเนี่ยห้าแปดห้าสี่ไหนวะ
โอ
ครับผม
ห้มาขี่รถเขาวะ
โอ
เด้ยับพี่พวก้นี้แม่ง
ให้บ้านซาเบิดบ้านเลย
เออ
ป้าตัว
อย่าว่าแต่แอดพี่น้อง
เออ
เออ
ไม่ไหว
<laughs> เออ
ของแต่พอแห้งเอียงกับเก้าแปดห้าสี่
เออ
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ
พากัน้ไปจำได้ว่าอันอันที่ว่าเขาไปมือวัดวัดเอียงก็
เออวัดป่า
วัดป่า
เออ
เป็นไง
ทะเบียนมาตรงกันหลายแท้
ปูแล้วว่าเลขบังเอิญเด้อเราอะ
เออ
โอ้
บังเอิญมันน่ะเลขรถสามคันสี่คันตรงกันหมด
เออ
เออ
ตรงกันอยู่ที่ห้าแปด
โอ
เออเออ้ เมียนเมียนเมียนเออ
อืม
แต่ว่าวันนี้เขามันมันมีทั้งหาแปดทั้งเก้าหาบ่
เออ
อ่า
เขาไปเล่นจะเก้าหา
อ่า
เออ
เขาไปเล่นมาแปดหา
อื
อื
ม
ม
แต่ว่าก็บ่ได้บ่เป็นแมวขี่รถเด้อพี่น้องหมาน
เออ
เออ
อยู่เด้พอได้ปนอยู่เด้
เออ
ว่าได้ปนอยู่เตี้ย
ได้ได้ปนน้อยอยู่
เออ เออ
ปนน้ำจางๆ
เออ
<laughs> ปนน้ำจางล่าง
อืม
โอ้ย
เออ
มารอบนี้อยากบอกอะไรพี่น้อง
เออเอาเป็นยังไงฝันละที
ฝันรอบวังหันกับฝันเนี่ย
ดิ
รอบวังหันเนี่ยฝันลักษณะเดียวกันเลยพี่น้อง
โอ
เออ้
อืม
รอบวังหันเนี่ย บอกว่าลงรอบวังหันซะก่อน
อืม
อ่ะ
แอดเนี่ยฝัน ฝันว่า มีผู้เฒ่าคนหนึ่ง พาไปเล่น
อืม
ลูกเต๋า
เออ
เนาะ
เออ
ฝันได้พี่น้องฝันว่าเขาเจ้าพาไปเล่นให้โล
โอ อืมอืม
คันน้ำได้อ่อนตายจะหกสี่เอา
ไปงานที่เคยได้ไปเรียน
หือแล้วมาเอิญเอา
เมื่อเอินเป่าไปเรียนที่ซื้อนี่
แม่น
โอ
แล้วมาเอิญเอาก็ได้ไพ่ถุงยามถุงยามตัวสีเหลืองๆดอก
้ อืม โอ้
ถุงยามไปกี่ลูกบวชเนาะจำประจำพื้นต้นนั้นได้
เออ อืม
อ่ะ
จะเรียกไพ่ไปนั่ เลขรอบๆบางหันน่ะ หกอันสั้นยังได้ออกใจจะหกสามเอี่ยว
โอ้
หกสามเอี่ยวหกสามเอี่ยว
อ่า
ปัจจุบันฝันลืมสื่อว่าหกเอ้ยเมื่อเมื่อบวกกันมันเดี๋ยวหกสี่ป่ะ
เออ
อ่า
เมียหกเดียวกับหนึ่ง
อืม
อืม
หกกับหก
อืม
สามกับสามบวกกันได้เป็นเป็นสี่หกตัวเดียวพอหรอ
โอ้
เออ
จะมาฝันเป็นนามจะหกสามหนึ่งหกสามหนึ่งอยู่
อ่า
ก็สามหกสาม
อืม
มารอบนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่
อืม
อืม
อ่ะเป็นได้ไหน
ฝันลักษณะเก่า
โอ
อืม้
แต่ว่า มีแต่คนหุ่มเบิง
โอ้
มีแต่คนหุ่มเบิงเอาง่ายๆว่า แท่ง เดียวกันกับเจ้ามือน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เปิดแท่งใส่กันเลย
โอ้
แต่ความฝันเด้
เปิดแท่งเลย
แมน
เอาอยู่
ปะโถ
เจ้ามือสั่นเขาเปิด
ยากกับเจ้ามืองวดนี่
เออ
อ่า
เจ้ามือสั่นเขาเปิด
เออ
นั่นสินะ
โอ้
เออ
งวดนี่เจ้ามืออยู่ยากครับพี่ซี่กับผมอะ
เออ
แมน
ระวังไว้เอาฟังฟังครับบัดนี้
เจ้ามือสั่นเขาเปิด
อืม
เจ้ามือเป็นคนสั่นเขาเปิด
อ่า
โอ้ยเปิดแท่งบัดนี้มันสิหนีไปใส่
ในความฝันน่ะ บันนี้ในความฝันน่ะไพ่งามตัวเก่าน่ะ
โอ
อ่า
้
ในความฝันน่ะ
อืม
งวดวันที่สิบเอ้ยวันที่หนึ่งตุลาเดี๋ยวได้พี่น้อง
โอ้
อ่า
อืม
วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
เออ
ฝันเมื่อคืนนี้พี่น้อง
อืม
ฝันว่า ไปแท่งไฮโล
อืม
แต่ว่ามีแต่คนหุ่มเด้มีแต่แอดผู้เดียวแท่ง
โอ้อืม
มีแต่มีแต่แอดผู้เดียวนั่นแหละแท่ง
อืม
เขาจะหุ่มเบิง ไฮโลเปิดออกมาย่ำใดพี่น้อง
อืม
ออกตายตัวตัวเก่าคือเก่า
โอ้ ตัวไหนตัวเก่านี่
แล้ว แต่ว่ารอบนี้เป็นห้าสามเอี่ยว
โอ้
ห้าสามเอี่ยว
อืม
เอาง่ายๆว่าก็จะเป็นสามหาหนึ่งอยู่สินะ
เอออืมอืมอืมเอาสามหาหนึ่งเนาะ
แมน
อืมอืม
มันพอเอี่ยวพี่น้องเอฟซีที่บรู้จัก
เออ อืม
เปิดออกมายังได้เดี๋ยวมีแต่สามหาหนึ่งสามหาหนึ่งนั่น
อืม
ในความฝัน เงินเนี่ยทั้งยัดพี่น้องยัดใส่ยามกับพร้อมกัน
เออ
เปิดย่ำใดก็ ยัดเงินใส่เนื้อเขาได้เนาะ
เออ
ตัวมือเดี๋ยวตอนแรกในความในความฝันเนี่ยเงินกองจุ่มกลุ่มไปเด้
โอ้เงินเจ้ามือนะ
อ่า
แมน
โอ
โอ้
บาดโจในความฝันเนี่ยแล้วเปิดแล้วสิเปิดแล้วตีคิวไหม
เออ
นึก นึกเลย
เออ
เออ
ไปใครของถ่าท่ายกูว่าในความฝัน
เออ
ก็แท่งจะตัวเก่านั่นแหละ
เออ
โอ้
แต่ว่ามันแปลกมองเดียวพี่น้อง
มันเป็นไง
ปกติแล้ว ลูกไฮโล ปกติเนี่ยมันจะเป็นสีดำ
เออ
แต่ว่าในความฝันเมื่อคืนมันเป็นแดงบัดทุกตัวเลย
โอ้ปกติแล้วมันสีมีแดงแต่ตัวหนึ่งกับสี
แมน
เออหานี่มันจะเป็นดำ
แมน
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นสีแดงหมดเลย
โอ้
เปิดออกมาแดงหมดเลยพี่น้อง
โอ
อืม
ห้าสามหนึ่งหนึ่งสามห้าหรือ
้
โอ
ว่าแบบนั้น
อ่า
้
สามห้าหนึ่งอยู่พวกนี้แหละ
เออ
เงินเนี่ยบอกพี่น้องเลยหอบจุ่มกลุ่มใส่เต็มยามมาเนี่ยหมดเลยเมื่อคืน
อืม
บ่ได้เอาถุงปุ๋ยไปแม่นบ่
บ่บ่ได้เอาถุงเปลือยามเลย
โอ้ถุงยามไป
แมน
โอ
ป้ายามเลยว่าถอย
้
แมน
โอ้โธ
เต็มยามมาเนี่ย
อื
อืม
ฝันลักษณะนั่นนี่รอบที่ผ่านมากับฝันลักษณะเดียวกันนี่แหละ
ม ครับผม
เออ
แต่ว่ามันหักเลขคนละโต
อ่า
รอบนี้คล้ายๆว่าเปิดแท่ง
อ่า
ใส่กันก็สองมือเลย
โอ
อ๋อ้
รอบว่าหันยังว่ามีผู้หลายหลายคนในเรื่องความฝันน่ะหลายคนแท่ง
เออ
อ่า
แต่ว่ารอบนี้คนหุ่มเต็มน้ำขางน้ำเอวสิ
อ
หุ่มเบิ่งเขาแท่ง
ื ม
เนี่ย
เปิดออกมาย่ำใดพี่น้อง ห้าสามหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสามห้า
โอ
ปาด
้
สามห้าหนึ่ง
อืม
ปาดโทษปาดโทษ
ตัวเดียวอ่อนตอน
อืมย่ำคือ
แมน
หนึ่งสามหา
แมน
สามหาหนึ่ง
แมน
โอ
อื้ ม
จังว่าอยากบอก เขียนไง
อืม
อืมตีมันได้เขียนไว้ตี
อ
ไม่ได้เขียนไว้
ื ม
อ้าวบาทนี่
เออ
เออ
ญาติพี่น้องลืมบอกจะปากจะซื้อบ่ได้นะพี่น้อง
เออ
หันว่าเปิดฝาแท่งได้แมันบองวัด
ภาษาแท่ง
อืม
โอ้เจ้ามือสั่น
จะมือสั่น
อ่า
เข้าเป็นคนแท่ง
โอ้โท
เดียวต่อเดียวใส่กันเลย
โอ
โอ้แส้ดงว่าเจ้ามือเตรียมเก่งเลย
อ่า
จะเมื่อรอบนี้บอกเลย มีสะดุ้ง
ขี้แตกแค่
<laughs>
<laughs> โอ
บอกเคย้ฝันครับวันนี้เราบอกเคยฝันตอนวันแนวนี่นะ
เออ
นี่มันขึ้นนี่หลังไว้อ่อนนี่เอาละ
เอาเจ้ามือขี้แตกพี่น้องงวดนี้เปิดย่ามใดเห็นแตะเลขตัวเดียว
หางเดียว
หางเดียว
แมน
เงินนี่ตัวเต็มถุงยาม
เงินเนี่ยเต็มยามเนี่ยเห็นบ่ยามพระนะพี่น้อง
อ่า
ยามพระเหลืองๆเนี่ย
เออ
แล้วความฝันเนี่ยเต็มยามอายะพุ่นเหรอ
โอ้
เห็นเห็นคักๆโตไหนแท้
แล้วความฝัน สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
อ่า
แมน
อืมเม็ดเดียว
หางเดียว
หางเดียว
ตาไรกับเปิดขึ้นมากับมีแต่ตัวนี้สลับกันไปสลับกันมาแมันบ่
แมน แมนแต่ว่าอันที่เปิดยังได้งีคิวปึ๊บมีงีคิวปึ๊บไม่ใช่นะ
อืมอืม
โอ้โท
งีคิวมามึงขาใช่กูว่า
เออ
อืม
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย
โยมชัดจะเลขตัวเดียวพี่น้องแต่ว่าแปลกอย่างเดียวคือเลขมันเป็นสีแดง
ฮะ
อืม
อยู่ในลูกอันนั้นนะเป็น
แม่ปกติแล้วหามันจะเป็นสีดำมันวะ
ครับผม
มันจะมีสีแดงสีกับเอียวสีกับหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันขึ้นนี่แดงหมดทุกตัวเลย
อืม ป้าโทษทั้งสามก้อนเลย
เออ
แม่น ให้เป็นพี่ตองหวัดสักวันพี่น้อง
อ่า
หาโชคหาหมัน
อ่า
ทุกปี มันมีมาได้พี่น้องเคยเป็นเด้
ที่
สี่ปีหาปีสอนๆมานี่
อืม เออ
อืม
เคยมีเด้
อืม
อืม
ก่อนตายจะหาหนึ่งนี่แหละ
อ่า
อืม
ปีนี้จะหามผ่านด้วยกันพี่น้อง เอฟ ซีฝากฝันตองหวัดแนวนี้ได้
อื ม
อืม
ลักษณะแนวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้ไปพิจารณาเอา หาโชคหาหมาน้ำกัน
อืม
ว่าโดนโดนเสียฝันตองหวัดจะสี เชื่อหนึ่งนะ
ครับผม
พุ่นละส่วนหลายก็สิไปแล้วรอบขอนบ่ฝันมานี่หลายงวดเลยเด้เขาก็มาฝันสองงวดนี่แหละที่ติดนี่แหละ
เออ โอ้
เกี่ยวกับไฮโลนี่
อืม
อืม
อืมส่งฟันคักนี่แล้วเป็นบ่
เอ้ย
อืม
นี่ยังล่ะ หาโชคหาหมาเนาะ
อืมอืม
อ่า
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟ
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันได้ยกได้
ซี
อ่า
ยกก่อนไหมล่ะ
เอาเอามามามาญาติพี่น้อง
เอ
ก็
ลืม
อ
จะรีบตัดเอาเนาะ
เอออย่าลืมตัดเอาแต่ว่า
ตาเดา
ตัดเอาพี่น้อง
ให้ไปก่อนคือสามตัว อืม
ย้ำเลยพี่น้อง
เออ
ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงิน
อืม โอ้โธ่
อืม
รอบนี้เด้
รอบนี้
คัดคิด คัดคิดจากเสียงโศกเป็นบ่
แมนงวดนี้ผู้ใดบ่ซื้อหาหนึ่งบ่ได้เงิน
อืม
โอ้โธ่
แต่ว่าเน้นสองตัวบ่คือเน้นสามตัว
เน้นสามตัวนี่แหละ
เออแต่ว่าไป
เธอไปที่ไหนเนี่ยผู้ใดไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล้งวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย
โอ เออไปตัดเอา
ให้ไปหาหาหนึ่งหนึ่งหาไว้สักวัน
โอ
โอ้
้อ่าเดี๋ยวฝันแล้วก็สิมาย้ำอีกทีนึง
แมน
อ่า
เดิมเดิมหนึ่งหาหาหนึ่งผู้ใดบ่ซื้อผู้ใดเงินได้พี่น้อง
อื
เอาครับผม
ม
เอาหาโชคหาหมานครับพี่น้องเอฟซีครับ
เอาครับผมเนาะ
ผมมาขอบคุณจารย์แหล่อะไรครับ
เอาแคปหน้าจอ
อ่า
ผม
เอาขอบคุณแนวทางอาจารย์แหล่ครับผม เอาเฮงๆปังๆน้ำกันครับ